วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานจเรตำรวจ ถนนรามอินทรากรุงเทพมหานคร นายรังสิมันต์โรม โฆษกพรรคและว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้ากรณีการแทรกแซงคดีของสวทรงเอ โดยระบุว่าตนได้ติดตามการดำเนินคดีกับสวทรงเอมาตั้งแต่ก่อนประชุมยุบสภา และต้องติดตามความคืบหน้าในหลายประเด็น ทั้งกรณีที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องฟอกเงินกับสวทรงเอไปแล้ว แต่ยังไม่มีการดำเนินการต่อที่ชัดเจน รวมถึงกรณีแจ้งข้อกล่าวหาสมคบค้ายาเสพติดกับสวทรงเอเพิ่มเติม ซึ่งเป็นอำนาจของสำนักงานอัยการสูงสุด ที่เบื้องต้นทราบว่ามีกำหนดนัดสั่งคดีในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ตนมองว่าอัยการสูงสุดมีอำนาจแจ้งข้อกล่าวหาและสั่งฟ้องได้ในทันที โดยไม่ต้องรอเวลา นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอีกว่าอาจมีการแทรกแซงการดำเนินการให้มีการถอนหมายจับโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งได้ร้องเรียนไปที่คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมแล้ว จึงอยู่ระหว่างรอผลการวินิจฉัยจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะดำเนินคดีอย่างไรต่อไป ขณะที่ก่อนหน้านี้ตนทราบว่าพันตำรวจโทมานะพงษ์วงศ์พิวัฒน์สารวัตรสืบสวนสน.พญาไทหัวหน้าชุดทำคดีและผู้ออกหมายจับสวทรงเอได้เดินทางเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางจเรตำรวจแห่งชาติแล้ว จึงหวังว่าทางจเรตำรวจแห่งชาติจะให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ผู้ทำคดีและสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อนำไปสู่การดำเนินการกับผู้ที่ต้องการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมต่อไป ทางด้านพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินคดีสวทรงเอมาโดยตลอด ซึ่งคดีมีความคืบหน้าไปพอสมควร ยืนยันว่าทางจเรตำรวจไม่ได้ดำเนินการล่าช้า ส่วนกรณีที่พันตำรวจโทมานะพงศ์เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมนั้นได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว และขอขอบคุณนายรังสิมันต์โรมที่เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมและติดตามการทำงานของจเรตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอด